สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณครับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาชมมารับฟังนะครับ ขอบคุณครับ มีผู้ติดตาม 1,000 คนแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นเพื่อกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับ ได้นำพระดีนะครับ พุทธคุณนะครับ ไม่แพ้ ภาคอื่นๆนะครับ คือ พระปิดตานะครับ พระซุ้มเถาวัลย์นะครับ เนื้อโลหะผสม วัดชนะสงครามนะครับ กะไหล่ทองนะครับ แต่ ไม่ทราบปีที่สร้างนะครับ หาไม่เจอนะครับ พุทธคุณครับ เด่นในด้าน เมตตามหานิยมนะครับ โชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับ มีหมดนะครับ มีทั้งพระเนื้อดินนะครับ เนื้อโลหะนะครับ แล้วก็เนื้อตะกั่วนะครับ แต่ไม่ทราบปีที่สร้างนะครับ พระปิดตานะครับ อันนี้เดิมๆนะครับ สวยนะครับ ภาพสวยเดิมๆนะครับ ผ่านการใช้นิดหน่อยนะครับ พระดีๆครับจากกทมนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันลอยกระทงครับ วันที่ 15 พฤษภาคม 67 นะครับ ใครไปเที่ยวนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ พระคุ้มครองด้วยนะครับ พระดีๆครับซุ้มเถาวัลย์นะครับ แต่ไม่ทราบปีที่สร้างนะครับ สวยนะครับเดิมๆนะครับ โลหะผสมนะครับการหล่อนะครับ โดยไม่ตัดช่อนะครับ เดิมนะครับกระไหลนะครับ เม็ดพุดเม็ดเดือดนะครับ มีหมดนะครับ น่าจะ เด่นมีเนื้อดินนะครับเขาว่าสร้างปี2325จริงเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับ และสร้างมันมาเรื่อยๆนะครับจนถึงครับ เนื้อโลหะนะครับกระไหลทองนะครับ นี้อันนี้ช่อยังเก่ายังอยู่นะครับ ไม่ได้ตัดช่อนะครับ ด้านข้างนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่ได้ตัดช่อเลยครับ เดิมๆนะครับหักช่อ เป็นพระที่พบน้อยนะครับหาดูได้ยากนะครับ ครับด้านหลังนะครับ การหล่อนะครับ โบราณนะครับ อันนี้ เห็นได้ชัดนะครับ ตัดช่อยังไม่ได้ตัดนะครับ พระพุทธคุณไม่ต้องห่วงนะครับ วัดชนะสงครามนะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ ในกรุงเทพมหานครนะครับ เดิมๆนะครับ รอสุดยอด ครับ พบได้น้อยนะครับ เดิมๆพระปิตานะครับ อันนี้เป็นฐาน สูงนะครับ มีเอกลักษณ์แน่นอนครับเถาวัลย์เลย ครับซุ้ม เดิมๆนะครับ มีเม็ดผุดเม็ดเดือดนะครับขึ้นเต็มไปหมดนะครับ หล่อสวยงามมากนะครับ พระปิตาขัดสมาธินะครับ อีกครั้งนะครับด้านล่างนะครับ จะจุดพิจารณานะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่แวะเข้ามาดูนะครับมารับชมรับฟังนะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนำคลิปดีๆมาลงนะครับ สวัสดีครับ